สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้ก็พบกับแปมอีกแล้วเช่นเช่นเคยนะคะ วันนี้แปมจะมาแจกโปรโมชั่นรถชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดจอดอยู่ตรงนี้มีห้าคัน และมีหลงอยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งคัน เป็นทั้งหมดหกคันเนาะ เป็นรถหัวลากฮีโน่การ์ดทั้งหมดเลยนะคะ จะมีทั้งหมด อ่าหกคัน สามร้อยหกสิบแรงนะคะ อยู่ห้าคันและสองร้อยหกสิบแรงหนึ่งคันเนาะ ปีรถก็คละๆกันไป ปีมีปีห้าหกนะคะ ปีห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า
อุ้ย
เนาะ
ห้าเก้าตัวสุดท้ายเลยนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวแปมพาไปเดินชมทีละคันแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดนะคะว่าโปรโมชั่นมันเป็นยังไงเนาะสำหรับชุดนี้นะคะหกคันเนาะ ไป
มาดูกันคันแรกกัน
คันแรกนะคะนี่เลย
นะครับ
คันแรกนะ คันแรกเนี่ยรถอะรถปีห้าแปดนะคะสามร้อยหกสิบแรงม้าเนาะ คันนี้เลขไมล์ไม่ระบุ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุ้นกันเอา ในบรรดาทั้งหมดนี้นะ มีเลขไมล์น้อยสุดห้าหมื่นกว่าโลนะคะห้าหมื่นและหกหมื่นกว่าโลเท่านั้น
ใช่ครับ มีเลขไมล์น้อยมากสภาพเดิมจัด
น้อยมากน้อยมาก ถ้าให้
แล้วก็
ถ้าถ้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจน้องแวะมาชมได้ ถ้า อยากได้เลขไมล์น้อยต้องรีบมานะคะ
รีบมาจองนะแล้วก็มีหลักแสนก็มีนะ
ต้องรีบมาจองนะ หลักแสนมี
นะครับ
มีมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
แต่สองคันนั้นจะมีระบบลาก
เอ่อมีระบบ
อ่า
พี ที โอ ด้วย
วิดีโออ่ะต่อหาง semi dump
ใช่
นี่
ก็เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนดูภายนอกและดูภายในนะ นี่คือด้านนอกนะคะ คือมีการขัดสีหัวพ่นสีกระทะล้อแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสิบเส้นแล้ว
เป็นแก๊สแท้แท้นะจากโรงงานหมดเลย
แท้ ใช่
นะครับ ทั้งหมดนี้ไม่มีการตกแต่งใดๆ ไม่มีการต่อนะครับ ของถังแก๊สนะ เนี่ยดูซุ้มล้อเลยซุ้มล้อยัง ยังเป็นของแท้เลยเนี่ยสี่ล้อเลย
อืม อืมอืม นี่มีคันนี้ที่ว่าใส่ระบบ พี ที โอ มา
ใช่ครับตัวนี้น่าจะเป็นเลขไมล์น้อยนะเลขไมล์น้อยสุดนะ
พี่เก็บไปก่อนสิอย่าเพิ่ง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 เอ่ย
อืมมีคนสนใจเยอะนะรถแก๊สเลขไมล์นี้หาไม่ได้แล้วนะ
ใจเย็นๆ หาไม่ได้แล้ว
เนี่ยดูซุ้มล้อเดี๋ยวโอ้แท้หมดเลย
เดี๋ยวดูคันนี้ดูคันนี้ให้จบก่อนคันนี้ปีห้าแปดให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวไล่ดูทีละคัน
อืม นี่นี่นี่ เราก็แก้เราเก็บอะไรเก็บพวกรายละเอียดพวกนี้เล็กน้อยๆนะ
เล็กๆน้อยๆนะคะ
พวกเก็บสนิมสีดำอะไรพวกนี้ขัดสีหัวพวกกระทะล้อใส่ชายล่าง แล้วก็ใส่ตัวต่อชายล่างเพิ่ม
อันนี้คือแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคันนี้
เพิ่มความหล่อนะ เออ
เหมือนเหมือนทำเสร็จแล้วแบบว่ายังไม่ได้ล้างอ่ะยังมีคราบนี้อยู่เลย
<laughs> เพิ่งเสร็จเลยขัดสีเพิ่งเสร็จนะ
ไปดูภายในกันนะคะคันนี้ อ่าเชิญค่ะ
อืมอ่ามี ระบบไม่มีนะมีแต่ก้านแล้ว ภายในเบาะเดิมนะ สวยๆผ้างคา ภายในครบ อ้าวมี
ติดเหรอ
มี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 ไฟอ่ะ
อ่าอ่ามีไฟก็ดูเลขไมล์ได้เลย
มีไฟ อ่ะดูเลขไมล์ได้ คันนี้เลขไมล์นะครับสองแสนสี่นะครับ สองแสนสี่เลขไมล์แท้ๆนะครับไม่มีกอ อ่าไม่ติดนะ
ติดแค่นี้
<laughs> มีแค่นี้นะ ภายในสวยๆนะดูครับ นี่
ปะ
เลขไมล์สองแสนสี่
อันนี้สองแสนสี่เนาะ
ใช่สองแสนสี่
คันนี้ปีห้าแปดนะคะก็ บอกโปรเลยแล้วกันนะคะชุดนี้ทั้งชุดนะคะใช้งบอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นในการออกรถหัวลากก๊าซนะคะทั้งหมด หกคันเนาะใช้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นนะคะคันนี้ ส่งค่างวดอยู่ที่สามหมื่นสองนะนี่ฉันทำอย่างนี้ให้เลยนะคะเดี๋ยวจะติดหน้ารถให้นะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มาก็ดูอย่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะติดไว้ให้เดี๋ยวติดไว้ให้
นี่อ่ะ ดูง่ายๆ ดูง่ายๆ อ่า
ส่วนคันที่สองนะคะคันที่สองคือคันนี้คันนี้เป็นรถปีห้าเก้าเนาะคันนี้รถปีห้าเก้านะคะ เมื่อกี้ลืมแจ้งราคาแต่ว่าดูในนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาหรอกมั้งเนาะ
คันนี้ใช่ไหมราคา
นี่นี่คันนี้คันนี้
อ๋อหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะ
ใช่ใช่คันนี้นะคะคันแรกนะ
สำหรับคันแรกนะ
ส่วนคันที่สองนะคะคันที่สองจะราคานี้รถปีห้าเก้า นี่เลย
แพงขึ้นมาหน่อย
ทะเบียนห้าสองไหมแพงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ
หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น
เพราะว่ามันเป็นรถปีห้าเก้าต่างกันหนึ่งปีนะ จ้ะ
หลักหมื่นครับหลักหมื่นโลเดิมจัด
พี่ก็พี่ก็พาชมก่อนแล้วกันจะติดป้ายแป๊บหนึ่ง
นะ เดิมจัดคันนี้ครับ ดูหมวกเลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย นะครับ
พอดีเหมือนถือโอกาสมาติดป้ายราคาด้วยเลยนะ
อ่าอันนี้ยังไม่ติดสติ๊กเกอร์นะ <laughs> นี่ยางเต็มนะครับ ยางหน้ามิชลินนะครับยางเต็มเลย เลนหลังเครื่องแห้งๆแห้งทุกคันนะครับ ตัวนี้ได้แห้งที่สุดแล้วเนี่ยเพราะเลขไมล์น้อยสุดแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ระบบ ต่อมาจากพนัสด้วยนะ ระบบดัมต่อมาจากพนัสด้วยนะครับเนี่ย นี่อันนี้ได้ยางใหม่ไหมเนี่ยไม่ นี่น่าจะยาง ไม่ใช่ยางใหม่นะแต่ยางสภาพดีมากครับ นี่ครับ ไฟสโตนนะครับไฟสโตน
เออมันก็เดิมหมดเดิมเดิมหมดเลยเนาะ
ใช่เดิมหมดเลยครับ
แต่คันนี้ยังไม่ได้เก็บสนิม
นี่ สนิมไม่ได้เก็บนะเพราะรถเดิมจัดนะ ไม่แน่ใจว่ายางใหม่ไหม ไม่เป็นยางใหม่นะคันนี้นะ
ที่เราเคยเปลี่ยนใช่ปะ
คันนี้ยางใหม่ใช่แต่ยางหน้าเป็นยางเก่านะครับ หลังเป็นไฟสโตนแปดเส้นหน้าเป็นยางเก่าสภาพดีของ มิชลินนะครับ อ่า โอ เอช ซี นะครับ เลี่ยมๆเลย
ไปคันที่สองกัน เอ้ยลืมดูภายใน
มา
ต้องดูภายในก่อน
มามาดูภายในก่อน แห้งๆนะครับแห้งๆทุกคัน ดูภายในครับ แบตเตอรี่นี่ไม่มีไฟอยู่แล้วนะรถจอดนาน อุ้ยภายในสวยกว่าคันนี้อีกเด้อ กริบเลย ดูผ้าคาเนี่ยไม่ดำเลยนะ
กิฟมาก
เออกริบเลยนะ คนทรงคนโซนครบนะ
ไฟติดป่ะไฟติดป่ะ
เดี๋ยวลองเปิดดูนะ อันไงคันนี้
ใช่ไหมห้า
หกหมื่น
ไม่ใช่
หกหมื่นกิโล
มันแสดงว่าอีกคันหนึ่งมันห้าหมื่น
อ่ายังมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีก คันนี้หกหมื่นกิโลไม่แท้นะครับ
ไม่แท้ไม่แท้
ไม่แท้นะครับการันตีได้เลย
ทางเราไม่โชว์กอ
การันตีได้เลยนะ
ไปไปดู
รถแก๊สชุดนี้ครับ
คันที่สามนะคะ คันที่สามเนาะเป็นรถปีห้าเก้าเหมือนกันทะเบียนจะต่อท้ายกันเลยถ้าสังเกตนะอันนี้ห้าหนึ่งอันนี้ห้าสองนะคะราคาก็จะราคาเท่ากันนี่เลย อ่าเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม
ก็แสดงว่าคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่น
อ่านี่ที่สุดอยู่ตรงนี้เอง
คันนี้นะคันนี้ สุดหล่อและไมล์น้อยที่สุด
มา โอ้ยอันนี้ได้ยางใหม่เลยนะ อันนี้คู่หน้าเป็นยางเก่านะแต่คันนี้ยางหน้ายางใหม่นะ Bridgestone ด้วย Bridgestone ด้วยเนี่ย อ่าเครื่อง ต้องถามว่าแห้ง แน่นอนครับ นี่ครับสวยเลย ระบบคันนี้ก็ ไม่ไม่แน่ใจคันนี้ต่อเปล่าอันนี้ไม่ต่อนะ
อันนี้ไม่ใส่ อันนี้ไม่ใส่
ไม่มีระบบนะ ซุ้มล้อเดิมยางหลังเป็น Firestone เหมือนกับคันนี้อ่ะ
คันนี้ยางใหม่หมดเลยปะ
ใช่ยางใหม่หมดเลยเนี่ย
ยางใหม่สิบเส้นนะคะ
ครับ ซุ้มล้อเดิมแต่แตกนะของแท้ชอบแตก
แตกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรใช้ได้
ครับนี่ ดูช่วงล่างครับ นี่น้ำเดิมนะ แต่นี่มันยังมีนะ แต่เก็บให้ได้เนาะ ได้ยางใหม่อยู่คันนี้
อันนี้ต้องเปลี่ยนปะ
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้เดี๋ยวใส่ให้ใหม่
แต่ถ้าอยากได้ของของยี่ห้อก็ต้องเป็นแบบนี้
ของแท้ก็ตรงนี้เลย ใช่ครับนี่ นี่ด้านหลังนะ มันเดิมจัดนะรถไม่มีโดดนะ
มาลุ้นกัน
ยางอะไรไม่มีนะ มีสโตนะยางอะไร ด้านหลังนี่แห้งๆครับสติ๊กเกอร์เดิมหมด ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่า
ลองลุ้นลองลุ้นแต่น่าจะติดอยู่นะ
แบตเตอรี่
เอ้ยอันนี้ไม่ตรงอ่ะ
อ่ะ ไปดู ดูแบตเตอรี่ก่อน พอได้เห็นเลขไมล์ก็ยังดี
เชิญจ้ะ
มา เหมือนกันนะ
สวยเหมือนกันสวยเหมือนกับคันข้าง
ได้เพราะสองคันนี้มาคู่กัน
ๆมาคู่กันนะคะ
โอ้ขึ้นแบบทุลักทุเล
ติดปะ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไม่เห็นเลย ไฟไม่มี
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 แต่คันนี้แหละห้าหมื่น
อ่า
ห้าหมื่นเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ห้าหมื่นเก้าหรือห้าหมื่นแปดอะไร
ไม่ต่างกันเยอะเลขไมล์ต่างกันอยู่หรอก สองสามพันเพราะคันนั้นมันหกหมื่นสอง ริบ เพราะสองคันนี้มาคู่กันนะ มาคู่กันสองคันนี้ อันนี้ก็มาใหม่
มาค่ะ อันนี้มาใหม่ล่าสุดเนาะ รถคันนี้เป็นรถปี ห้าหกนะคะมีราคาและค่างวดเนาะ
แอนแอน
นี่เลย
ล้านกับอีกห้าหมื่น
โชว์แบบนี้เลยนะ
ค่างวดอยู่สองหมื่นเก้า
ใช่
คันนี้เดิมจัดนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แม้แต่ล้างพี่ก็ยังไม่ล้างเลยพี่ปอน
ไม่ล้างไม่ล้างสติ๊กเกอร์ยังไม่ลอกเลย นี่ มาดูสภาพกันนะ
เอ้ยอันนี้อันนี้ก็
อ่าคันนี้ไม่มีเบาะ
มีเป็นเบาะนอนให้นะ
เบาะ <laughs> เบาะนอนต้องใส่วิ่งสายไก่ รถล่องรถล่องเลย
คันนี้ปีห้าหกนะ
อืมยางพอได้นะปีห้าหกเนาะ อันนี้เรายังไม่ทำอะไรเลยนะ
ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตามสภาพนี่เลย ราคาก็ต่ำลงนะ
ล้านห้าหมื่น
ล้านห้าหมื่นโอ้
อันนี้แตกนี่แตกน่าจะ
แตกอีกแล้ว
น่าจะเปลี่ยนไปแล้ว
นะ หลายปีแล้ว
เอออันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนบางโคนมา
ใช่โดนปีนเปลี่ยนมาแล้วนะ สภาพ นี่เลยครับ
อันนี้ก็จะใส่ให้อยู่นะบางโคน
อ่าเดี๋ยวเก็บงานอีกทีรถเพิ่งมานะครับ
มันมีมีลูกค้าชอบแซวว่าแบบเนี้ยแล้วจะใส่บางโคนให้ผมไหมใส่สิคะพี่
โอ้โหเราไม่
ยังไงก็ต้องใส่มันต้องหล่ออยู่แล้ว
อืมคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นมั้งครับ
ใช่ รถออกจากเชคแชมป์ยังไงก็ต้องสวย
ใช่ต้องสวยต้องหล่อทุกคันออกไปต้องไม่อายใคร <laughs>
เชิญค่ะภายใน
ดูภายใน
และเลขใหม่
อ่า
มาเร็วก็ได้ได้คันไม่น้อยอ่ะ
ใช่ครับ อืมภายใน ขาดเบาะด้านซ้ายไม่มีครับ โอ้คันนี้เลขไมล์อยู่ที่
สี่
เจ็ด
เจ็ด
แสนเก้านะเจ็ดแสนเก้า
รถปีห้าหก
อ่าอันนี้ใช้งาน เยอะพอสมควรนะเจ็ดแสนเก้า ปึ๊บ
ไปต่อกันที่คันที่ห้านะคะ
มามามา
คันที่ห้าคันนี้เป็นรถปีเดียวกับคันแรก คันแรกนู่นเลยนะ
เอา
ซึ่งราคาก็จะเท่ากันนะคะนี่เลย
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
ใช่แล้ว
ค่างวดอยู่ที่สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองสามร้อยกว่าบาท
อ่า
ติดไว้หน้ารถเลย
คันนี้เราเก็บงานหมดแล้วนะ แต่งรอให้หมดแล้ว นะหมวกเดิมนะครับไม่ทำสีสติ๊กเกอร์แท้นะครับ คันนี้ คันนี้น่ายาง ยางสภาพดีนะไม่ใช่ยางใหม่นะครับ โหเดิมๆบางๆนะครับ อันนี้เราเก็บสีพวกสนิมด้านหลังแล้วนะครับ นี่ครับ เครื่องนะครับ เครื่องยังแห้งอยู่นะ
คันนี้พี่เปลี่ยนบางโคลนมาแล้วนี่
ใช่เก็บงานมาแล้วนะเก็บสีสนิมพวก พื้นเหยียบด้านหลังนะครับ
แต่ว่ายังไม่ล้าง
นี่
ยังไม่ล้างหลังทำเสร็จอะ
ครับ ยางสภาพดีข้างหลังแปดเส้นนะ คันนี้ไม่ได้ยางใหม่นะครับราคานี้ ยังสวยนะ ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ค่างวดสามหมื่นสองนะครับคันนี้ สาวกรถแก๊สเนี่ยมาดูได้เลยนี่อยู่หกคัน
มีหกคันมีสามหกห้าคันแล้วก็สองหกหนึ่ง
สายแก๊สสายแก๊ส แต่ก่อนเขาก็โด่งดังที่สุดแล้วนะรถแก๊สเนี่ยต้องเป็นฮีโน่นะ
ใช่
ไม่จุกจิกนะ มามาดูภายใน แบบรีวิวคร่าวๆแบบ แล้วกันเนาะ
อันนี้ทำความสะอาดภายในแล้วเบาะขาดนิดนึง
อันนี้ไม่น่าหุ้มเพราะมันเป็นเบาะแท้นะครับ
ไม่ได้หุ้มไม่ได้หุ้ม
หุ้มมาปุ๊บไม่เหมือนแน่นอน
ไม่สวยเลยแหละ
นี่ครับภายใน อุปกรณ์ครบนะครับเครื่องเสียงเล่น ติดจากรถเลยนะ ดูเลขไมล์ครับ ไม่มีไฟอีกแล้ว <laughs> โอ้ดูอีกแล้วโอ้
ดูดู
ไปไปดูคันสุดท้ายน้องเล็ก
ถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากรู้เลขไมล์อ่ะมาดูได้เลยเดี๋ยวพ่วงแบตให้
ไม่งั้น อ่าไม่งั้นก็ add ไลน์มาก็ได้
add ไลน์มา add ไลน์มาเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
add ไลน์มาเดี๋ยวส่งรูปให้ดู นะ
ไปไปดูน้องเล็กกันนะคะน้องเล็กซึ่งจอดอยู่
อ่าไป
ข้างๆคันนู้น
อ่าข้างพี่วันโว
น้องเล็กเนาะราคาอยู่ที่เท่านี้เอง นี่
หนึ่งล้านถ้วน
ใช่รถปีห้าหกนะคะ
ค่า ค่างวดอยู่สองหมื่นเจ็ด
ใช่สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อย
อ๋อ สองหกศูนย์นะ เอาไว้ลากตู้เบา ตู้ตู้เปล่า นี่ สองหกศูนย์ อันนี้เรา เก็บอะไรมาบ้างเนี่ย
เหมือนพี่ล้างอ่ะ
เก็บ เก็บ สีข้าล้อพ่นกันชน
ยางยาง
ยางเอายางใหม่
ยางใหม่
อุ้ยคันนี้ยางใหม่หมดเลยนะ
ยางใหม่
คันนี้ได้ยางอพอลโลนะครับยางหน้าอพอลโล สิบเอ็ด อาร์ นะครับ ยางดีเลยนะยางดีเลยนะครับ ด้านหน้านี่จอดนานหน่อยเป็นคราบน้ำ
ฝนตกช่วงนี้ฝนตก
นะครับ
พายุเข้า
นี่ สองหกศูนย์นะ มามาดูด้านหลัง นี่ อันนี้ก็เก็บสนิมแล้วนะ
เก็บมาแล้ว
นะครับ มีช่วงล่าง อ่า คันนี้น่าจะเป็นรถกล้วยหอมนะครับ มีท่อนะท่อ ท่อลม ปั๊มลมนะตัวนี้ ยางหลังเป็นดีสโตนนะครับ สิบเอ็ด อาร์ แปดเส้นเลย เสริมหล่อด้วยบล็อกฝุ่นชิคแชมป์
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีล็อตใหม่มาสวยมาก มีค่าตรงเนี้ย
เป็นกับปีกนกนะ
เนี่ยมันเหมือนปีกนก
อืมแต่สีเด่นๆเลยต้องเป็นสีส้ม
ใช่
กลางคืนมาจะสะท้อนแสงนิดๆนะสวยๆหน่อย เห็นแต่ไกล
ล็อตใหม่กำลังผลิตกัน
ครับ นี่ด้านหลังนะถังแก๊สอยู่แปดถังนะเดิมเลยไม่มีดัดแปลง นี่ หัวแห้งๆนะตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ ราคาหนึ่งล้านถ้วนนะ
หนึ่งล้านถ้วนนี่
คันนี้ได้ยางใหม่ด้วย
อีกสักหนึ่งรอบนะคะ
นี่ สองหมื่นเจ็ดสี่สิบแปดงวดนะ
นี่เลย นี่มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
นี่ใช้งบไม่เกิน
หนึ่ง
แสน
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
กับอีกสามหมื่นนะ มามาดูภายใน
โอ้
โอ้คันนี้เราเพิ่งออกจากศูนย์นะลืมบอกนะ ไปเช็คศูนย์มาเนี่ยอะไรอะไรเดิมเขาคืนมาให้
เช็คศูนย์มา
อะไรเดิมคืนมาให้ ไม่แน่ใจว่าจะมีไฟหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
คันนี้พ่วง
อ๋อนี่พ่วงเนาะ
คันนี้พ่วงแบตจำได้
มาดู
จำได้ตอนถ่ายรูป
มาดูคร่าวๆแล้วกัน นี่ครับภายใน ยังสวยอยู่ครับภายในสวยอยู่ นะ นี่คันสุดท้าย นะรอบนี้เป็นหัวลากก๊าซ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดเนาะที่หารถหัวลากก๊าซนะคะพร้อมวิ่งงานก็แวะมาชมได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองมีทั้งหมดหกคันนะคะสามร้อยหกสิบแรงม้าอยู่ห้าคันมีอยู่ห้าคันแล้วก็สองร้อยหกสิบ
ทั้งหมด
มีอยู่หนึ่งคันนะคะแวะเข้ามาชมได้
มีอยู่ใช่ไหม
<laughs> มีประมาณนี้แหละถ้าถ้ารถหัวลากก๊าซอ๋อ
หมดเลยหมดแล้ว ที่เหลือ
มีรถหัวลากก๊าซอยู่ที่นครปฐมด้วยนะคะหนึ่งคันแวะเข้าไปชมได้เหมือนกันใช้งบเดียวกันค่ะหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเหมือนกันเนาะ
อืม ลูกค้าอยากได้แบบต่อดุงต่อดัมเราสามารถส่งให้ได้นะ
ทำได้ทำได้นะ
หางซิมิดัมเรามีใหม่นะมีใหม่มา
มีเป็นยี่ห้อพนัสเนาะ
อ่า
ก็ขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดแปดได้
เจ็ดสิบแปดนะ ซิมิดัมสองเพา
เป็นท้องเรือนะคะ
นะ แบบท้องเรือแบบใหม่ของพนัส
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก เบอร์โทรทิ้งไว้ด้านล่างนะคะพี่ปอเนาะเหมือนเดิมนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ
คลิปเหมือนเดิม ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ